เห็นนะคะ พออย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไล่มาตรงนี้อีกทีนึง นะคะ แล้วเราก็ขึ้นอย่างนี้เห็นไหมคะเอียงนิ้วนะนิ้วชี้กับนิ้วกลางหนีบกันนะคะแล้วเราก็เอียงลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ตัดอีก
Guideline จาก guideline
จาก guideline ตรงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงสั้นเนี่ยตัดออก นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันไอ้ตรงนี้ไม่ต้องคำนึงเดี๋ยวอาจารย์ต้องใช้กรรไกรฟันปลาอีก เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นปะ แล้วเราก็ค่อยตัด พอค่อยๆตัดเสร็จปุ๊บเราปล่อยเสร็จปุ๊บเราเอานี้ ตรงกลางขึ้นนะคะขึ้นมารูดขึ้นมา
เข้าใกล้ลาย
เพื่อให้เข้า guideline เพื่อที่จะไม่ให้มันสั้น นะคะไอ้พวกนี้ไม่ต้องคำนึงถึงเพราะเดี๋ยวอาจารย์ต้องใช้ฟันปลาอีก
ถามเลย
ทีเนี้ยหนูสงสัยว่า เวลาเราจับยกขึ้นมาเนี่ย ตรงไหนมันจะเอียงยังไง
ถ้าเราจับยกขึ้นนี่นะหนูปะโอ้ย เธอ อย่าเพิ่งหัก
หนูจับขาไว้ก่อน
มันหักแล้วค่ะ
หนูจับขาไว้ให้อาจารย์ตัด
ขาไหนหักอ่ะ
ตรงนี้แล้วค่ะมันแตก
โอ้ก็หมุนสุด
แรงไปหน่อย
ไอ้นี่มันไม่ไอ้นี่มันไม่ยึดกันไง นี่นะบอกว่าจะเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
จะระดับไหนใช่ไหม อาจารย์บอกว่าตรงนี้คือ guideline
อ่า
แล้วเราก็กรีดลงมาอย่างนี้เอา guideline เป็นตัวตั้งแล้วเราก็
ต้องยกตรง
ยกขึ้นมา แค่นี้ก่อนนะคะตรงคือเราจะยกตรงก็ต่อเมื่อมันอยู่ตรงอะไรนะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของศีรษะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เสร็จปุ๊บเราจะเอียงละพอหลังจากไอ้ครึ่งหนึ่งของศีรษะคือขวัญอะไล่ลงมาก็เอียงละเห็นป่ะ ก็เอียงลงมาแบบนี้ นะคะ
ครึ่งแรกยก
ครึ่งแรกยกตรงแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยมาถึงตรงนี้ปุ๊บครึ่งหลังแล้วก็เอียงลง
ครึ่งหลังเอียง
จำง่ายมากนะ
แล้วส่วนด้านข้าง
ด้านข้างอ่ะหนูก็ไล่ตามนี้มา ไล่ตามนี้มา เห็นไหมคะลากออกนิดนึง ด้านข้างแล้วก็
ขนานก็หัว
ลากออกนิดนึง เพราะว่า อันนี้ที่มันยังไม่สวยเพราะอะไรเพราะเราไล่แบตเตอรี่ยังไม่ถึงไหนเลยใช่ไหม เราก็ต้องใช้กรรไกรอ่ะนึกว่าจะใช้กรรไกรอาจารย์ก็จะสอนกรรไกร
ใช่
สอนวิธีกับกรรไกรก่อนเนี่ย ลากลงมา แล้วเอาส่วนที่ไม่ต้องการเอาออก เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราเห็นเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็เอา